ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ครับเปิดปฐมฤกษ์ งานวัด สุนทรตัวเนาะ
วัดสุนทรวาส
วัดสุนทรวาส
มหกรรมคอนเสิร์ต
มหกรรมคอนเสิร์ต อำเภอราศีสไลบ้านโนนสูงเนาะ
บ้านโนน
แมนมาให้กำลังใจหลายๆนะครับ มื้อนี้เปิดปฐมฤกษ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำร่องไปมือแรกครับ เป็นกำลังใจกันครับ เอฟ ซี ศรีสะเกษเฮา เชิญครับมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ เพราะมือแรกนี่ รับรองประกันความ ม่วนซื่น แน่นอน ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี แถวศรีสะเกษให้ละครับเชิญครับ ครับผม ที่ขาดบ่ได้เด้อครับขอบคุณ Forest Forest Home Studio ใบหอมโปรดักชั่นสองศูนย์ศูนย์ห้านะครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆครับ ศูนย์ร่วมควบบันเทิง ครับพี่น้อง โดยทีมงานคุณภาพของพี่ชาญชัย พี่ใหญ่ครับพี่ชาญชัยใบหอมหรือว่าทุกมือนี่พี่ ธิติพงษ์เนาะ ธิติพงษ์ใบหอมมาให้กำลังใจกันหลายๆครับครับผมสวัสดีครับ
คุณเนาะซื้อนี่เนาะ
งานว่างใดก็เฮ็ดไปอยู่
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่าเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นหยังก่อเขาเอิ้น อ่าเขาเอิ้นว่ามืออิหยังก่อ YouTube เนาะ ครับ
อ่า YouTube สมัครเล่นนี่ YouTube อาชีพนี่
เออ
อ่า
โอ้
โอเคสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กะมื้อนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ วัดสุนทรวาสเนาะวัดสุนทรวาสหรือว่าวัดบ้านโนนสูงตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษมีหมอลำคณะใหญ่ครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ของอุ๋งอิงครับมื้อนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำคณะใหญ่ครับอยู่ วัดสุนทรวาสหรือว่าวัดบ้านโนนสูงนะครับ Mark song lok นะครับมาเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องชาวพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าชาวราศีสไลของเฮานี่นะครับ อ่ะงานนี้เพิ่นกะได้รับความอนุเคราะห์จากใบหอมโปรดักชั่นนะครับหรือว่าศาลาสแบงนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าใบหอมโปรดักชั่นเอียงก็สองศูนย์เอียงก็ครับ
สองศูนย์ศูนย์ห้า
อ่าใบหอมโปรดักชั่นสองศูนย์ศูนย์ห้าหรือว่าศาลาสแบงเพิ่นจัดงานใหญ่สิบมือสิบคืนนะครับพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ
มือแรกนี่มือแรก
มือแรกนี่เป็นคืนแรกเป็นคืนแรกของงานนะครับคณะใหญ่เลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคืนนี้ครับคืนวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองห้าหกหกครับ
ครับ คนไทยหัวใจหมอลำ
คนไทยหัวใจหมอลำ
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
โอเค
ซ่องเจ้าของซ่องหยังบัดเนี่ย
อ่าอย่าลืมติดตามได้ทางศรีสะเกษ Channel นะครับเด้ออย่าลืมติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับศรีสะเกษ Channel ครับ
ครับแดนสี่เผ่าไทย
แดนสิ
หัวใจศิลปินหัวใจศิลปะ หัวใจศิลปินหมอลำ
เออ
ครับ
ให้ร่ำให้รวย
สวัสดีครับ
โชคมัน
ฝากช่องด้วยครับ
ครับผม
โลมาเร่งร้อนครับผม
โลมาเร่งร้อน
เด็กใหม่
เร่งเร้าด้วย
เร่งเร้าเร่งเร้าอยาก อยากจะมีช่องเป็นของตัวเอง
โอเคครับอืม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอา ขอให้โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันพรพัชนุภพรวงศ์นะคะ จะมานำเสนอในเกี่ยวกับกาแฟสุขภาพ ซึ่งไม่มีคาเฟอีนเป็นกาแฟสกัดนะคะ คุณสมบัติของกาแฟตรงนี้ก็คือไม่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวานไม่ต้องกังวลนะคะ รับประทานได้ตามปกติ เนื่องจากว่าเป็นกาแฟที่คัดสรรแล้วว่ามันมีสมุนไพรทั้งหมด ก็คือมีถั่วดาวอินคา แล้วก็มีถั่งเช่านะโคไซเอนไซม์เพื่อช่วยในการย่อย เพราะฉะนั้นสารพิษไม่มีในในกาแฟตัวนี้รับประกันได้เลยนะคะ อยากจะชิมเมื่อไหร่มานะคะ เจอกันตามเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก หก ห้า สี่ สาม ห้า หก นันเจ้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
พลังชีวิต พลังที่มีจุดหมาย พลังมีคำบรรยาย
หมอลำทำไฟ
มากมายหลากหลายเหตุผล สู้ทุกอย่างหากทางเรื่องราวของคน สู้และอดทน ดิ้นรนค้นฝันกันไป มีน้ำตา บอกเล่าเรื่องราวชีวิต ใช่ฟ้าลิขิต ชีวิตเหตุผลมากมาย อย่าไปยอมแพ้ อย่าอ่อนแอสู้ให้สุดใจ
สวัสดีค่ะ เอ่อวันนี้เป็นวันแรกของการจัดคอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตเอ่อพระ
ตามฮอย
ตามฮอย
ตามฮอยหลวงพ่อสำเร็จ
หลวงพ่อสำเร็จ
เอาใหม่นะครับตามฮอยหลวงพ่อ
ตามฮอยหลวงพ่อสำเร็จเพชร
รัตนมณี
เพชรรัตนมณีราศีสไลด์ค่ะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะเอ่อบรรยากาศวันนี้ก็จะมีน้องอุ๋งอิงเนี่ยค่ะ มาเป็นเอ่อคอนเสิร์ตวันแรก
เป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กดูดนะคะ ก็บรรยากาศคือเดี๋ยวจะมีเขาเรียกอะไรแฟนคลับอะไรต่างๆอะค่ะ มากันเนี่ยค่ะ แล้วพวกเราก็พี่ก็มาจากกรุงเทพนะคะ มาจากกรุงเทพมาช่วยงานนะคะ ช่วยงานงานบุญก็อยากจะเอ่อเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาเพราะว่างานจะมีมีเป็นประมาณสามวันสิบวันเลยค่ะนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ สาธุค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใบหอม
สองใบ
สองใบให้แล้วโอเค
เออ
โอ้โ
เอา
เออ
ห
เออสองใบ
เขียนคูปองไปชิงโชคด้วยลูก
เอ่อบัตรอันนี้ตัวนี้ชิงโชคลูกไปเขียนที่อยู่แล้วไปหยอดกล่องอยู่ข้างในนะลูกนะ
หยอดตู้ข้างในนะมีตู้ข้างใน
หยอดเออเออเออ
เอาเอามาใส่ใส่ไว้ใครขาย ใส่กระเป๋า
เออกระเป๋านี่
เออใส่ไว้ก่อน
โอ้มีรางวัลนะครับ
ค่ะ
มี
แจก
ค่ะมี
รางวัลค่ะ
ภาพ
รางวัลค่ะ
ทองวันละหนึ่งสลึงเนาะ
โอ้โห
ค่ะเออเออ
ใช่นี่เรามีคูปองให้ด้วย
มีเอ่อ
ค่ะ
อันนี้เป็นบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับบัตรอ่าตัวอย่างอยู่นะฮะตัวอย่างมาดู
ตัวอย่างอยู
ตัวอย่างก็อ่ะเปิดให้ดู
่ อยู่นี่ค่ะนี่แบบนี้ค่ะ
อันนี้คือบัตร
แม่ทอนตังค์ไว้ก่อนแปดร้อย
เอาแปดร้อยค่ะ อันนี้คือบัตร อันนี้คือคูปองชิงรางวัลให้เขียนชื่อเนาะแล้วก็เบอร์โทร
โอ้แม่
เดี๋ยวนะครับนิ่งๆนะนิ่งๆนะ
อ่ะค่ะ ชื่อเบอร์โทร
เฮงๆรวยๆ
ชื่อเบอร์โทร
ไหนแล้วเงินเงินน่ะ
แล้วก็ไปหย่อนในกล่อง
ชื่อนามสกุลเบอร์โทร
ใช่
ค่ะ
แปดร้อยแล้วเงินอยู่ไหนเออเฮง
แล้วก็ไปหย่อนในกล่องเนาะ
ค่ะ
เฮงเฮงเฮงหมันหมัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวพอ จะช่วงช่วงพักเราจะมีการจับรางวัล
ช่วงพัก
นะครับอ่าถือมาอ่าไม่ไม่พี่ก็ถือ
อ่ะถือไว้
อ่าโอเคอ่า
อันนี้นะคะบัตรอันนี้เป็นการเอ่อเป็นบัตรนะคะ เป็นบัตรที่จะชมคอนเสิร์ตวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ บัตรเข้างานนี่บัตรเข้างานนี่
ตรงนี้เป็นแผนกขายบัตรนะคะ บัตรเราราคาหนึ่งร้อยบาทสำหรับน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อันนี้เราจะมีคูปองชิงโชคในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ
ส่วนรางวัลเป็นอะไรเดี๋ยวคณะกรรมการจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท ได้คูปองหนึ่งใบ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ของท่าน แล้วไปหย่อนที่ตู้
ค่ะ
ที่ที่กล่องอะนะคะ
ค่ะ
กล่องแก้วของเรา แล้วเดี๋ยวช่วงเบรกพักเบรกเนี่ยเราจะมีการจับรางวัลสำหรับผู้โชคดี
ประมาณเที่ยงครึ่ง
ค่ะ
ในแต่ละคืน
เที่ยงคืน
ใช่ใช่ได้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงช่วงเบรกอะนะคะช่วงพัก
จับทุกคืน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็บรรยากาศสดชื่น เย็นสบายมีว่าวดุยๆด้วยตรงนู้น ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะพร้อม
พร้อมชิงโชคนะคะ เขียนชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อย
ปองชิงรางวัล
ชิงรางวัลแล้วมาหยอดใส่
แต่ห้าร้อยใช่ไหมไปแลกก่อน
เนี่ย แบงค์ห้าร้อย กล่องสีขาวข้างในนะคะ เนี่ย
เขียนชื่อที่อยู่
โชค ประมาณเที่ยงคืนโอ้ยไปค่ะ
ปากกาบริการให้อ่าคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับมาจากที่ไหนครับ
มาจากบรรจนม่วงค่ะ
ครับบัดจดม่วงเนาะ
ศิลาลาดค่ะ
ศิลาลาดเป็นยังไงมื้อนี้รู้สึกยังไงขึ้นมาแต่เว้นแท้
รู้สึกดีใจค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
โอ้มาหลายอยู่บ่ครับมาหลายบ่
มาหลายอยู่ค่ะย่านมุมีหมองนางค่ะยานบ่ได้นั่งหน้าห้านค่ะ
โอ้โหนั่งหน้าฮ้านเลยบ่ครับ
ค่ะ
ไหวมีสิมีคนเต้นบ่บัดเนี้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
โอ้
มีจิ้งหรีดมาฝากอุ้งหญิงน้ำค่ะ
โอ้ จิงหรีดมาฝากกุ้งอิงนะครับนี่คือแฟนคลับตัวยงเลยนะครับ
จ้า จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
ครับผม
โอ้นี่แฟนคลับ
จ้าแฟนคลับค่ะ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอ่ะป้ายสวัสดีครับคุณแม่
บอร่อยเดียว
โอ้ยยัง
มาแต่ไสล่ะแม่
นี่ล่ะบ้านใกล้ๆกันบัดดอนสิมอดจ้ะ
โอ้ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
เขียนชื่อที่อยู่ชิงโชคมาใส่ตู้เลย
ยิ้มใส่กล้องหน่อยจ้า
เขียนชื่อที่อยู่นะคะว่าชิงโชคเขียนชื่อ แล้วนี่จากใบคะสองสองใบนะคะ
มาแต่เวนเลยนะครับ
จ้า
ไม่ได้ที่เต็มค่ะ
เรา อันนี้เราจำหน่ายไปประมาณ หนึ่งพัน ใบแล้วนะ
ค่ะ
หนึ่งพัน ใบแล้ว
มาหยอดกล่องนะคะ
ให้ถูกชุดนะ
จ้าจ้า ซื้อได้เลยค่ะซื้อได้เลย
สวยมากเลย สิบวันค่ะ วันนี้วันแรกจ้ะ โอ้สุดยอดเลยคุณแม่ ร้อนหรือยัง กาแฟร้อนหรือยัง
ยังไม่ร้อนเดี๋ยวแป๊บ
อ่าสีกบาท ห้ามสีกเสีย มวนไหลจนสีกเสีย
เดินวัดที่ไปตั้งมองใดล่ะ บอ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 มวยกันหน่อยๆ มวยอยู่เทิงหมอลำอยู่ใต้ ได้
ไม่เขาอยู่ในอันนี้เขายืนเขาฉีกของเขาเอง แม่เอา
เอามาซองมันหาตรวจกระเป๋าตรวจยังนะ
โอ้แมนแมนแมนดี
กับกับอาหารกับวันนี้
ไม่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 ตื่นแล้วบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
นอนอยู่หลวงน้ำหลวงพ่อครับ
ว้าย อาจารย์มือคือมือฟื้มเฮา